สมเด็จองค์ปัจจุบันท่านพูดว่า ดีแล้วเรื่องเบื้องต้นไม่ต้องห่วง เรื่องฌานโลกีพวกแกไม่มีหรอกไม่ต้องห่วงสั้นตียาวเลยพวกแกไม่มีใครเหลือหรอก ถามว่าเมื่อก่อนนี้ล่ะท่านบอกว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่ถึงเวลาท่านสอนยากมาเรื่อยเพราะยังไม่ถึงเวลา ถามว่าถ้าเขามาใหม่ล่ะตอบว่ามาใหม่ก็เหมือนกัน การฟักตัวแม้จะอยู่ที่อื่นก็ตามมันก็เต็ม เวลานี้เทปและหนังสือสั่งซื้อมากันตั้งเยอะ เทปนี่มีประโยชน์มาก สมเด็จท่านทรงตรัสต่อไปว่าอีก20 ปีข้างหน้าจะมีพระอรหันต์นับแสน ไม่ใช่เราผู้เดียวเป็นผู้สอนคือว่าทั่วๆไปกลุ่มเราจะมาก คำว่ากลุ่มเราอาจไม่มีตัวมาอยู่เขาอาจมีหนังสือมีเทป แล้วท่านตรัสต่อไปว่าที่ฉันให้บันทึกเสียงใหม่ทำเป็นตำราใหม่เพราะว่าถึงเวลา เวลานี้คนที่จะถึงเวลาเข้าถึงมุมง่ายแล้วนี่เป็นเวลานะ คำว่าเวลาหมายถึงกำลังใจมันดีขึ้นมามีแรงขึ้น ก็เลยถามท่านว่าตอนก่อนทำไมไม่ให้สอนแบบนี้ท่านบอกว่าสอนไม่ได้หรอกคุณคนมันหาว่าง่ายเกินไปเลยไม่เอาต้องยากๆพุทธพยากรณ์วันที่ 26 ตุลาคม 2535 บ้านสายลมกรุงเทพ สัญญาต่ออายุหมดไปเมื่อวันที่ 18 แล้วก็ต่อมาวันที่ 26 เสมหะก้อนใหญ่มันออกทุกอย่างหายหมด แล้วท่านก็บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้สอนเฉพาะสังโยชน์ ท่านบอกต่อไปว่าขอให้อยู่ต่อไปสักหน่อยหนึ่งถามท่านว่าถ้าอยู่แล้วจะมีประโยชน์อะไร ท่านบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านไม่ได้บอกกำหนดจะมีคนบรรลุอรหันต์ถึง 700,000 คนเศษ แผ่นทองคำจารึกและคำพยากรณ์ แผ่นทองคำจารึกนี้หลวงพ่อบรรจุไว้ในโบสถ์วัดท่าซุงเมื่องานฝังลูกนิมิตวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2520 มีพระราชานามว่าภูมิพลเป็นผู้อุปถัมภ์ร่วมด้วยพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ สร้างวัดนี้เป็นพุทธบูชา เมื่อศักราชล่วงไปได้ 2,700 ปีจะมีพระเจ้าธรรมิกราชนามว่าสิริธรรมราชาสืบเชื้อสายเชียงแสนบวกสุโขทัยร่วมกับพระอรหันต์จะมาบูรณะวัดนี้สืบพระศาสนาต่อไป คณะเราขอโมทนาด้วยแต่อยู่ช่วยไม่ได้เพราะไปนิพพานหมดแล้ว พุทธพยากรณ์ณพระอุโบสถวัดท่าซุง นับจากนี้ไปอีก180 ปีจะมีพระอรหันต์องค์หนึ่งมีอายุ27 ปีรูปร่างสูงขาวท้วมพร้อมกับพระเจ้าธรรมิกราชร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนี้ไป10 ปีแรกจะมีพระอรหันต์3 องค์และอีก7 ปีหลังจะมีพระอรหันต์5 องค์ พุทธพยากรณ์ สถานที่นี้จะเป็นศูนย์ที่มีความสำคัญต่อไปในเบื้องหน้า วันนี้ถ้ามันพังจริงๆก็ต้องพุทธศักราชสิ้นไป 4,500 ปีเศษวันนี้จึงสลายตัวนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหลังจากฝังลูกนิมิตในปีพ.ศ. 2520 ท่านบอกว่าจากนี้ไป3 ปีวัดนี้จะมีพระอริยเจ้าประจำตลอดไปจนถึงพระพุทธศาสนาล่วงไปถึง 4,500 ปี หลังจากนั้นจึงขาดพระอริยเจ้า ใครจะเป็นผู้มาบูรณะ หลวงพ่อบอกว่าท่านที่จะต้องมารับช่วงต่อไปนั้นจะต้องมาจากพุทธภูมิเดิมเหมือนกันแล้วขอลาพุทธภูมิในภายหลังเพราะผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์มาก่อนย่อมมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษสามารถที่จะอดทนต่อสู้อุปสรรคเพื่อดำรงไว้ซึ่งอายุพระศาสนาให้สืบต่อไปได้อีก อีกหลายปีต่อมาเมื่อหลวงพ่อพร้อมด้วยคณะของท่านได้มีโอกาสเดินทางไปยุโรปจำนวน7ประเทศเช่นอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้น ครั้งนั้นหลวงพ่อได้สงเคราะห์ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งในอดีตเป็นนักรบผู้แกล้วกล้าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่เองจึงเรียกกันว่าห้าทหารเสือ ท่านเหล่านั้นพลาดไปอยู่ในเมืองนรก หลวงพ่อจึงจำเป็นต้องช่วยอย่างเต็มที่ โดยพระพุทธองค์ทรงเสด็จมาเป็นประธานแล้วให้หลวงพ่อเข้าสมาบัติเต็มกำลังพร้อมกับคณะเดินทางทุกท่านช่วยกันอุทิศแผ่ส่วนกุศลทั้งหมดให้พ้นจากขุมนรกอันร้อนแรงนั้น ท่านกล่าวว่าโอกาสที่จะช่วยนั้นมิใช่จะมีได้ง่ายๆทั้งนี้ต้องเคยเกี่ยวเนื่องถึงกันและเขาก็ได้เคยสร้างสมบุญกุศลไว้แล้วเมื่อวาระมาถึงจึงจะช่วยได้ เมื่อกลับมาถึงวัดแล้วหลวงพ่อจึงได้เป็นเจ้าภาพบวชพระให้1 องค์บวชเณรให้2 องค์ โดยลูกชายของพันจ่าอากาศเอกพิเศษสถาพรพงพิทักษ์เป็นผู้อาสาบวชเณร ส่วนพระฉัตรชัยเป็นผู้อาสาบวชพระ หลังจากได้รับอนุโมทนาส่วนกุศลทั้งหมดนี้แล้ว ผู้ล่วงลับเหล่านั้นก็ได้เป็นเทวดาอยู่ชั้นจาตุมหาราช เวลานี้ได้มาอารักขาเขตวัดแห่งนี้ด้วย ผู้ที่จะมาบูรณะวัดในการข้างหน้า ท่านบอกว่าในจำนวน5ทหารเสือนี่แหละ ในจำนวน2คนนี้ซึ่งมีเชื้อสายมาจากพุทธภูมิ ในอดีตทั้งสองคนนี้เคยอยู่ที่อิตาลีและเยอรมัน คนหนึ่งจะมาเกิดเป็นพระอรหันต์องค์นั้น ส่วนอีกคนหนึ่งจะมาเกิดเป็นพระเจ้าธรรมิกราช และสถานที่แห่งนี้หลวงพ่อได้เคยเล่าให้พระฟัง หลังจากทำสังฆกรรมในพระอุโบสถเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนว่า สถานที่บริเวณวัดท่าซุงแห่งนี้ ตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้ว ได้มีผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว 72 องค์ โดยท่านทั้งหมดได้มาปรากฏแล้วบอกให้หลวงพ่อทราบ พุทธานุสตินั่นคือ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ และก็ภาวนาไว้ว่า พุทโธ เวลาหายใจเข้า นึกว่าพุทธ เวลาหายใจออก นึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้าน ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ บูชาพระก่อน ภาวนาว่า พุทโธ ก่อนอธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังของพุทโธสัก3 ครั้ง แล้วก็เดินออกจากบ้านไปหรืออยู่บ้านก็ได้ ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจ ก็เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ติดกับร่างกาย แต่ต้องอาราธนาทุกวันว่า นะโมตัสสะ3 ครั้ง แล้วก็ว่าพุทโธ และก็อธิษฐานให้ปลอดภัย ทำแบบนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆ แม้แต่สะเก็ดระเบิดหรือว่ากระสุนปืนของข้าศึก ก็จะไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ก็ขอเตือนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่า จงอย่าหวั่นไหวต่อสงคราม ขอยืนยันว่า ถึงแม้ว่าสงครามจะเกิดก็จริง แต่ทว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลก เราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลก และนักเกษตรศาสตร์ก็ดี จะโชคดีมาก คือจะรวย ข้าวจะแพง พวกที่เลี้ยงสัตว์ก็ดี ราคาจะแพง จะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีความประมาท บรรดาท่านพุทธบริษัท ประเทศไทยจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์